วันนี้เรามาใช้ AI ให้เป็นประโยชน์กับการทำขนมปังกันค่ะ ปัจจุบันนี้หลีกไม่ได้เลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง AI เพราะมันกำลังเป็นกระแสเลยนะคะ ว่าทุกคนน่ะมีแต่คนพูดถึงว่า AI AI คืออะไรนะคะ เราอย่ามองว่ามันไกลตัวนะคะ เพราะว่าทุกคนน่ะควรจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งานของ AI เรามาดูกันว่า AI อ่ะสามารถใช้ในธุรกิจแล้ว baker อย่างเราจะใช้ AI ให้เป็นประโยชน์ได้ยังไง เริ่มจากมือถือเครื่องนี้ โดยปกติอ่ะเวลาน้ำจะใช้ AI อ่ะน้ำจะใช้อยู่ประมาณ 3 โปรแกรม อันที่ 1เนี่ยจะเป็น chatgpt ซึ่งเป็นของ OpenAI นะคะ อันที่ 2 ก็คือจะเป็น Google Gemini นะคะ อันที่3น่ะน้ำจะใช้ตัวที่เขาเรียกว่า Claude.ai นะคะ แต่ทั้ง 3 ตัวนี้ใช้งานกับคอมพิวเตอร์อ่ะน้ำว่ามันใช้งานได้ลื่นไหลมากกว่า แอปทั้ง 3 ตัวนี้ที่น้ำใช้อยู่นะคะ จริงๆแล้วมันเหมือนกันเลยนะคะ มันก็คือแตกต่างเรื่องการใช้งานเล็กๆ น้อยๆ แต่ว่ามันสามารถช่วยคุณนะหาข้อมูลแล้วก็ทำอะไรได้คล้ายๆกันหมดเลยอยู่ที่ว่าเราอ่ะถนัดแบบไหนนะคะ ตัวที่น้ำใช้บ่อยๆ ในมือถือเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เป็น chatgpt กับตัวที่เป็น Google Gemini นะคะ ความรู้สึกของน้ำก็คือถ้าเราใช้ตัว Gemini อ่ะความรู้สึกของเราก็คือภาษาไทยอ่ะมันแปลได้ดีกว่า แต่ว่า OpenAI เขาก็ develop ตัว chatgpt อ่ะให้สามารถ response กับภาษาไทยได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่บางครั้งข้อมูลที่เป็นเทคนิคจริงๆ แล้วอ่ะน้ำก็ยังรู้สึกว่าตัวที่เป็น chatgpt มันดีกว่านะคะ เจ้า AI เนี่ยก็สามารถช่วยเรานะ ข้อที่ 1 เลยเนี่ยก็คือเราสามารถหาสูตรขนมใด ๆ ก็ตามนะคะ
สูตรเค้กสูตรขนมปังสูตรมัฟฟิน
หรือเราอยากจะให้เขาเปลี่ยนหน่วยให้เป็นกรัมก็สามารถทำได้ด้วย ข้อที่ 2 หาวัตถุดิบที่ตอบโจทย์เราในการเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการให้กับขนม อย่างเช่นน้ำยกตัวอย่างว่าน้ำจะทำ sourdough ใช่ไหมคะ แล้วน้ำก็อยากได้ขนมปังที่มันลดการอักเสบในร่างกาย หรือการจะไปเพิ่มสารอาหาร เพิ่มแคลเซียมอะไรต่างๆ ที่เราอยากได้อะเราก็สามารถบอกน้องเขาไปได้เลย Amazing ถึงขนาดว่าให้คิดแคลอรี่ออกมาได้เลย ข้อ 4 ที่เราใช้อยู่บ่อยๆเนี่ยก็คือแนะนำหนังสือที่อะไรที่เป็น top ของหนังสือเกี่ยวกับเรื่องการทำขนมปังเกี่ยวกับเรื่องการทำเค้กนะคะ สามารถให้เขา list มาได้เลย เราจะได้scope ในการค้นหาไม่จำเป็นจะต้องแบบโอ้ยไปนั่ง search เอาเองนะคะ list มาเลยจบ วันนี้เลือกตัวมาสักหนึ่งตัว เพราะว่าวิธีการมันเหมือนกันก็คือวันนี้เราจะใช้ตัวที่เป็น chatgpt นะคะสำหรับคนที่ต้อง register ใหม่อ่ะใช้อีเมลเท่านั้นเองนะคะข้อมูลในการแชทมันก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะคะ การเริ่มต้นในการใช้ AI นะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเขาบอกว่าจะต้องมีการ prompt AI คำว่า prompt AI ในที่นี้ก็คือเป็นการบอกรายละเอียดอะข้อมูลเบื้องต้นในการตั้งคำถามให้กับ AI ถ้าคุณสามารถ prompt ข้อมูลได้ละเอียดเนี่ยน้องเขาก็จะทำงานได้มีประสิทธิภาพที่ดีนะคะ เทคนิคเวลาน้ำจะทำอ่ะสมมุติน้ำต้องการหาเรื่องอะไรก็ตาม อย่างเช่น ในเรื่องการทำขนมปังอ่ะน้ำจะ prompt ด้วยการบอกเขาว่าคุณน่ะคือนักอบขนมปังมืออาชีพ เพราะฉะนั้นน่ะคุณสามารถช่วยฉันในการทำขนมปัง sourdough โดยที่ขนมปัง sourdough นั้นออกมามีความนุ่ม มีความเหนียว หรือว่ามีคุณค่าทางสารอาหารที่ช่วยลดการอักเสบ เพราะฉะนั้นช่วยแนะนำฉันหน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนการ treat ให้ AI อ่ะเป็นเสมือนคนนะคะ สมมุติเราอยากจะถามเรื่องขนมปังแล้วก็บอกเขาว่าเขาเป็น professional baker เราอยากจะทำเรื่องลดความอ้วนเราก็บอกเขาเลยว่าคนนี้คุณ AI อ่ะคุณอ่ะเป็นนักโภชนาการที่มีความสามารถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นการบอกกำหนด AI เขาตั้งแต่เบื้องต้นเลยว่าเขาคือใคร หรือเราจะพิมพ์ไปว่าแนะนำวัตถุดิบที่ใส่เพิ่มไปในขนมปังที่ให้ประโยชน์ต่อการเพิ่มจุลินทรีย์ในลำไส้ หรือเราจะขอไปเลยว่าวัตถุดิบอะไรใส่ไปแล้วสามารถเพิ่มจุลินทรีย์ในลำไส้ให้กับเรา นอกเหนือจากนั้นเขาก็ยังสามารถช่วยคิดแคลอรี่ได้แบบนี้เลยนะคะ โดยเราแค่ใส่สูตรเข้าไป เขาก็ขึ้นมาให้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการใช้งานที่เราใช้อยู่ณตอนนี้นะคะ เพื่อนๆ ใครใช้ AI ตัวไหนบ้างนะคะ ก็สามารถแนะนำเล่าสู่กันฟังได้นะคะ ทิ้งคอมเมนต์กันไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ จะได้เป็นการแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันนะคะ ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Fooded Co ไว้ด้วยนะจ๊ะ